แนวทางแผนเทรดในคู่ของ GBP JPY นะครับ สกุลเงิน GJ นั้นยังเป็นตลาดที่เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ตลาดนั้นเกิดสัญญาณที่เป็นนะครับสัญญาณ broad นะครับ break market structure ขึ้นไปได้นะครับ ยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเอง ดังนั้นนะครับเราจะเล่นนะครับจังหวะสัญญาณ buy ในแนวรับของคู่สกุลเงิน GJ นะครับ โซนแนวรับนะครับ ที่เรามองนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา สองศูนย์สองจุดเก้าห้าเจ็ด และโซนแนวรับที่ สอง นั้นจะอยู่ที่ราคา สองศูนย์สองจุดหกห้าห้า กลยุทธ์ในการเทรดนั้นก็คือเราจะรอสัญญาณนั้นลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ สอง และรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว Confirm พี เอ Buy นะครับ เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน Confirm พี เอ Buy เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์สามจุดสี่แปดสี่ วาง Stop Loss ไว้ที่ราคา สองศูนย์สองจุดสี่สามศูนย์ ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว GBP JPY นะครับ